Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the
สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยปานเกษม ครูสาขางานจักรยานยนต์และเครื่องยนต์เล็กอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายระบบควบคุมฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับของรถจักรยานยนต์นะครับได้รับการสนับสนุนนะครับ จากบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัดนะครับ สมาคมรถจักรยานยนต์ไทยนะครับ แล้วก็แผนกวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาบรรยายในเรื่องหลักการทำงานของระบบควบคุมฉีดเชื้อเพลิง ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรถจักรยานยนต์นะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ มันเป็นอย่างไร ยังไงเรามาติดตามกันได้เลยครับ ซึ่งในหลักการทำงานของระบบฉีดเชื้อเพลิงควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรถจักรยานยนต์นะครับ มีการพัฒนาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมจากสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นการทำงานโดยอาศัยกลไกนะครับ ให้ทุกคนนึกถึงคาร์บูเรเตอร์นะครับ ที่จะดูดน้ำมันจาก ถ้วยแก้วนะครับ ขึ้นมาแล้วก็อากาศดูดเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับจะมีการควบคุมด้วยใช้กล่อง ECM นะครับ หรือกล่อง Electronic Control Manual นะครับ ในการสั่งให้น้ำมันเป็นการฉีดเข้าไป หรือว่าควบคุมอัตราการไหลของอากาศนะครับผม ทีนี้ผมจะมาอธิบายหลักการคร่าวๆเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าทางทฤษฎีจริงๆ เพื่อให้มันได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับผม ผมจะมีนะครับตัวคลิปวิดีโอนะครับผม ให้ได้ดูนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ภาพด้านซ้ายมือนะครับ ตามเมาส์ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับผม จะมีเซ็นเซอร์เข้ามาเป็นทำหน้าที่นะครับ ตรวจจับสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นนะครับ อุณหภูมิ ปริมาณ หรือว่าอัตราการไหลของอากาศ หรือว่าของเหลวนะครับ จะเรียกว่าเซ็นเซอร์เป็นตัวตรวจจับสภาวะนั้นนะครับ ส่วนมาภาพที่2นะครับ ก็คือกล่อง ECM นะครับผม เป็นกล่อง ECM นะครับ ซึ่งจะทำงานก็คือประมวลผล อะไรสักอย่างและส่งรับอะไรมาสักอย่างและส่งไปให้อะไรสักอย่างนะครับ และภาพด้านขวาสุดนะครับ เป็นอุปกรณ์ของรถจักรยานยนต์ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง ให้ได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือเป็นหัวฉีดนะครับผม เป็นหัวฉีดนะครับ เป็นอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่ง ซึ่งหลักๆนะครับเซนเซอร์ส่งสัญญาณให้กล่อง ECM ECM ส่งอะไรสักอย่างให้หัวฉีดได้ทำงานนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับ นะครับ เซนเซอร์ส่งสัญญาณให้กล่อง ECM ECM ส่งให้หัวฉีดนะครับ หัวฉีดก็จะทำงาน เห็นไหมครับ ตามวิดีโอที่ได้เล่นไว้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับผม จะ อธิบายในหลักการควบคุมนะครับ ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือในส่วนของ Input นะครับ Input ส่วนที่ 2 คือ Process นะครับผม ส่วนที่ 3 คือ Output นะครับ ซึ่งส่วนของ Input เนี่ยผมให้เปรียบเทียบเป็นเซนเซอร์นะครับ ตัว Process นะครับก็คือเป็นกล่อง ECM และตัว Output เป็นตัวอุปกรณ์นะครับ หรือว่าชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์นะครับ Input ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่า Input แสดงว่าการป้อนเข้าอะไรสักอย่างเข้าไปนะครับ มันป้อนเข้าไปที่ระบบ Process หรือว่ากล่อง ECM นะครับ ECM ก็จะประมวลผลนะครับ จากสิ่งที่เซนเซอร์ ป้อนเข้าไปให้ Process นะครับ พอมันประมวลผลเสร็จนะครับ มันจะส่งสัญญาณนะครับ ไปที่อุปกรณ์นะครับทำให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายหลักการทำงานนะครับ หรือว่าวงจรควบคุมหัวฉีดด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรถจักรยานยนต์แบบ เป็นวงจรนะครับ 2D นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์นะครับ การควบคุมหัวฉีดด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรถจักรยานยนต์จะมีอุปกรณ์ที่เป็นหัวใจนะครับ อยู่ประมาณ 4-5 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่ 2 คือสวิตช์จุดระเบิดนะครับ อย่างที่ 3 คือกล่อง ECM นะครับ อย่างที่ 4 คือเซ็นเซอร์นะครับ อย่างที่ 5 คืออุปกรณ์นะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นหัวฉีดนะครับ ทีนี้นะครับผมเทียบให้นะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากับ 12 โวลต์นะครับ มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากับ 12 โวลต์ เราป้อนไฟนะครับจากแบตเตอรี่ไปสู่สวิตช์จุดระเบิดนะครับ ทั้ง สายบวกและสายลบนะครับผมไปที่สวิตช์จุดระเบิด เมื่อสวิตช์จุดระเบิดสับมาที่ตำแหน่งที่ on ครับ ไฟนะครับจะถูกส่ง มาที่กล่อง ECM นะครับ ทั้งสายบวกและสายลบนะครับ สายบวกและสายลบ เมื่อเราใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ เมื่อเราใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ ค่าแรงเคลื่อนนะครับของไฟเลี้ยงกล่อง ECM นะครับ จะมีค่าเท่ากับใกล้เคียงแบตเตอรี่นะครับทำไมผมถึงใช้คำว่าใกล้เคียงแบตเตอรี่นะครับ มันอาจจะเป็น 12 โวลต์ก็ได้ มันอาจจะเป็น 11.84 ก็ได้ แต่มันไม่มีทางเป็น 12.32 หรือว่า 12.01 เพราะว่า แบตเตอรี่ลูกนี้มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าแค่ 12 โวลต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้า ที่มาเลี้ยงกล่อง ECM นะครับ จะมีค่าขนาดใกล้เคียงแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อกล่องนะครับ มีไฟเลี้ยงแล้วนะครับ มาจากแบตเตอรี่มาจากสวิตช์จุดระเบิดนะครับ กล่อง ECM ก็จะส่งแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ ไปที่หัวฉีดนะครับผมไปที่หัวฉีด นะครับ แล้วก็ส่งกลับนะครับ ไปที่กล่อง ECM ซึ่งในเซ็นเซอร์นะครับ มันจะมีตัวขดลวดความต้านทานอยู่นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างก็คือเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ ให้เป็นอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นในสภาวะเย็นนะครับ ค่าความต้านทานต่ำนะครับ ถ้าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นสูงนะครับ ค่าความต้านทานจะสูง เวลาที่กล่อง ECM นะครับ ส่งแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ ไปที่เซ็นเซอร์นะครับ จะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่ที่ 3-5 โวลต์นะครับ ในที่นี้เมื่อ 3-5 โวลต์ผมใช้ตัวเลขเปรียบเทียบขึ้นมานะครับ ค่าเปรียบตัวจริงนะครับ ทุกคนจะต้อง เปิดคู่มือซ่อมเท่านั้นนะครับ ของแต่ละรุ่น และแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากัน ให้ทุกคนอ้างอิงจากคู่มือซ่อมนะครับ ให้อ้างอิงจากคู่มือซ่อมเท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมเปรียบเทียบนะครับ เมื่ออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นต่ำใช่ไหมครับ ค่าความต้านทานของในเซ็นเซอร์นะครับ จะต่ำ เวลาไฟกลับนะครับ มันก็จะส่งออกได้มาก ค่าความต้านทานมันต่ำ ไฟมันก็จะวิ่งผ่านได้ง่าย แต่ถ้าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นสูง ค่าความต้านทานจะสูง ไฟจาก 3-5 โวลต์นะครับ เวลามันจะส่งกลับนะครับ มันผ่านค่าความต้านทานค่อนข้างสูง ถูกไหมครับ ทำให้ไฟเนี่ยมันถูกส่งกลับกล่อง ECM เนี่ยต้องต่ำกว่าขาเข้ามานะครับ จะต้องต่ำกว่าขาเข้ามา ซึ่งมันมีค่าของมันอยู่นะครับ ในที่นี้ทุกคนจะต้องเปิดตามค่ามาตรฐานคู่มือซ่อมนะครับ ในเวลาตรวจเช็คนะครับ ในเวลาที่ตรวจเช็ค ผมไม่แนะนำให้จำนะครับ ให้เปิดตามคู่มือซ่อมเท่านั้นนะครับ เวลาเราทำการตรวจเช็คนะครับ ทีนี้ ในรถจักรยานยนต์เนี่ยมันมีสายไฟหลังตูดกล่องนะครับ ค่อนข้างเยอะมีตั้ง 22 เส้นนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเส้นไหนไปที่เซ็นเซอร์ เส้นไหนเป็นไฟเลี้ยงกล่อง ทีนี้ในคู่มือซ่อมมันจะมีบอกเลยครับว่าตูดกล่องที่สมมุตินะครับ ตูดกล่องที่สายที่ 8 นะครับ เป็นไฟเลี้ยงกล่อง ECM มาจากสวิตช์จุดระเบิด มีสายสีชมพูนะครับ เราก็จะรู้ได้ทันทีว่าอ๋อช่องที่ 8 นับวิธีนับยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังใน EP ต่อไปรวมทั้งเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ว่าบนรถจักรยานยนต์สมัยใหม่ของเราเนี่ยมีเซ็นเซอร์อะไรบ้างนะครับ ที่มันเป็นการควบคุมการฉีดและการจุดระเบิด ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรถจักรยานยนต์จะเป็น EP ต่อไปนะครับผม ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของเรานะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องอ้างอิงจากคู่มือซ่อมเท่านั้นนะครับ แต่จะต้องถ้าค่าผ่านค่าความต้านทานสูงไฟจะต้องส่งกลับไปที่กล่องน้อยนะครับ เมื่อตอนนี้นะครับให้นึกถึงตอนที่เป็น input process และ output นะครับ input ส่งสัญญาณกลับไปที่ process นะครับ process ก็คือกล่อง ECM มันสามารถประมวลผลได้แล้ว มันรู้แล้วนะครับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ส่งสัญญาณกลับมาแล้ว มันรู้แล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นเซ็นเซอร์ วัด CPK นะครับอ๋อ CPK ส่งสัญญาณกลับมาที่กล่องแล้วนะครับ กล่องก็จะรู้ว่าโอเคมันถึง จังหวะจุดระเบิดแล้วนะครับ อันนี้พักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ กล่องก็จะส่งไฟนะครับ ไปที่หัวฉีดนะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับ ผมเรียกว่าไฟเลี้ยงหัวฉีดนะครับ มันจะส่งตลอดเวลาเมื่อ ตั้งแต่เราสับสวิตช์ on ไฟเลี้ยงมาที่กล่อง ECM กล่อง ECM ก็จะส่งไฟไปที่หัวฉีด ทันทีนะครับ แต่หัวฉีดยังไม่สามารถทำงานได้นะครับ และหัวฉีดนะครับก็จะส่งแรงเคลื่อนไฟฟ้าจากหัวฉีดนะครับ ย้อนกลับมาที่กล่อง ECM ซึ่งนะครับถ้าเราใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ในการตรวจเช็ค การ ไฟเลี้ยงหัวฉีดนะครับ ค่ามันจะต้องใกล้เคียงแบตเตอรี่นะครับ จะต้องใกล้เคียงแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งมันเป็นไฟเลี้ยงทำให้อุปกรณ์สามารถทำงานได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับ พอมันส่งกลับมาใช่ไหมครับ มันยังทำงานไม่เต็มระบบนะครับ มันยังทำงานไม่เต็มระบบ เมื่อถึงจังหวะจุดระเบิดถูกไหมครับ กล่องนะครับจะสั่งให้ลงกาวนะครับ ให้สายไฟชุดนี้ลงกาวกับตัวกล่องนะครับผม ทำให้หัวฉีดนะครับทำงานนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ได้เรียนรู้หลักการทำงานการควบคุม ระบบฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรถจักรยานยนต์ไปนะครับ หลักๆง่ายๆนะครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่สวิตช์จุดระเบิดนะครับ กล่อง ECM เซนเซอร์ และก็อุปกรณ์ต่างๆ ในการทำงานนะครับ ซึ่งใน EP หน้านะครับ ผมจะมาบรรยายในเรื่องเซนเซอร์ต่างๆ ของรถจักรยานยนต์นะครับ และตูดกล่อง ECM นะครับ ว่ามันมี ช่องอะไรบ้าง และวิธีการนับของตูดกล่อง ECM นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เรามาติดตามกัน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้การบรรยายในเรื่องหลักการทำงานของระบบฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรถจักรยานยนต์ ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
Just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.